Tech Life วันนี้พาไปชมภาพรถคันจริง bmw i เจ็ด รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้า ซี บี ยู จากเยอรมนี พร้อมเปิดราคา สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกล หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จอหลัง Theater Screen ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว แปด เค ระบบเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วัตต์ ลำโพง สามสิบเก้า ตัว ใครที่รออยู่มาสัมผัสได้เลย bmw i เจ็ด xDrive หกสิบ พุ่งทะยานด้วยขุมกำลังแรง สี่ร้อย กิโลวัตต์ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ด้วยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดเร้าใจใน สี่จุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง สู่ทุกจุดหมายที่ต้องการได้ทุกวัน โดยระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีเพื่อความประหยัด เช่น การนำพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเบรกกลับมาใช้ใหม่ ใช้พลังต่ำเพียง สิบเก้าจุดหก ถึง สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร bmw i เจ็ด xDrive หกสิบ สามารถชาร์จพลังงานจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สถานีชาร์จกำลังสูง ด้วยกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ได้ใน สามสิบแปด นาที หรือชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ขณะที่ระยะเวลาการชาร์จไฟฟ้าแบบ เอ ซี เป็นชั่วโมง เช่น ชาร์จกับ Flexible Fast Charger หรือ Wall Box กำลังไฟในการชาร์จ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบจุดห้า ชั่วโมง หรือชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบแปด นาที วิ่งได้ไกล หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และกระแสสลับ เอ ซี สูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาที จุดเด่นภายนอกของ bmw i เจ็ด ใหม่ ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เปล่งประกายด้วยไฟหน้าคริสตัล bmw Iconic Glow พร้อมชุดแต่งคริสตัลจาก Swarovski และกระจังหน้าไตคู่เรืองแสง ด้านข้างมาพร้อมชุดแต่งชุดโครเมียม เสริมส่วนโค้งดีไซน์ Hofmeister Kink โดดเด่นดุจเพชรงาม ด้านหลัง ไฟท้ายกราฟิกเรียวยาวรูปตัว L แต่งขอบชุบผิวโครเมียม และชุดแต่งดีไซน์สีน้ำเงิน ขณะที่จุดเด่นภายในของ bmw i เจ็ด ใหม่มาพร้อม bmw Interaction Bar ระบบควบคุมมัลติฟังก์ชันสุดล้ำที่ทอดตัวตลอดแนวนอนภายในห้องโดยสาร จอแสดงผล bmw Curved Display ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว และ Sit Back and Enjoy bmw Theater ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ความบันเทิงเบาะหลังแบบพาโนรามาที่ไม่เหมือนใคร รวมทั้งหลังคากระจกพาโนรามา Sky Lounge ช่วยให้ห้องโดยสารสว่างไสวในช่วงกลางวัน เติมบรรยากาศเหนือระดับยามค่ำคืนด้วยเอฟเฟกต์ไฟส่องสว่างแบบไดนามิก ความสบายเหนือระดับใน bmw i เจ็ด ใหม่ จัดให้ทั้งเบาะนั่ง Executive Lounge พร้อมที่วางขาด้านหลังที่นั่งคนขับ ช่วยให้ผู้โดยสารเอนกายได้อย่างสบาย ขณะที่ประตูด้านหลัง แฝงไปด้วยความหรูหราเหนือระดับ ด้วยจอสัมผัสขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว สอง จอสำหรับสั่งการระบบ Infotainment ระบบเสียง surround รอบทิศ Bowers and Wilkins Diamond พร้อมลำโพง tweeter สามสิบห้า ตัว ลำโพงเสียงกลาง ซับวูเฟอร์และ shaker ที่มีกำลังขับรวม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วัตต์ ให้พลังเสียงระดับพรีเมียมเพลิดเพลินทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัยจัดเต็มทั้งถุงลมนิรภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ถุงลมนิรภัยศีรษะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและหลัง ยกเว้นผู้โดยสารตอนหลังกลาง ระบบ Teleservices ปุ่มโทรออกฉุกเฉิน Intelligent Emergency Call ตัวยึดคาร์ซีทสำหรับเด็ก ไอ โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ ดี เอส ซี ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ดี ที ซี ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยเสริมแรงเบรกอัตโนมัติ Brake Assist เซ็นเซอร์ควบคุมความปลอดภัยเมื่อเกิดการชน Crash Sensor ระบบป้องกันการกระแทกจากด้านข้าง Side Impact Protection ระบบเตือนสถานะของยาง Run Flat Indicator ระบบสร้างเสียงจำลองเตือนผู้ใช้ถนนรอบข้าง ระบบปกป้องคนเดินถนนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ชุดปะยางฉุกเฉิน bmw i เจ็ด มีให้เลือก สาม รุ่นย่อย คือ i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport First Edition ราคา เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport ราคา เจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport Grand Lusso ราคา แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยในส่วนที่แตกต่างกัน อาทิ Charge เอ ซี สูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ระบบประตูเปิดและปิดอัตโนมัติ เบาะนั่งตอนหลังแบบ Executive Lounge ล้ออัลลอย ระบบควบคุมช่วงล่าง Executive Drive Pro สีภายนอกแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Individual Two Tone Metallic และชุดตกแต่งภายใน ทุกรุ่นมาพร้อม บี เอส ไอ Standard รับประกันตัวรถ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่รับประกัน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยรายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจที่ให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเพิ่มได้ บวกจากราคาข้างต้นมีดังนี้ บี เอส ไอ Plus เพิ่ม บี เอส ไอ ฟรีค่าบำรุงรักษาเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร บวก ห้าหมื่นห้าพัน บาท Warranty Plus เพิ่มการรับประกันตัวรถเป็น ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง บวก หกหมื่นห้าพัน บาท บี เอส ไอ Ultimate เพิ่มทั้งสองอย่าง บี เอส ไอ ฟรีค่าบำรุงรักษา และการรับประกันตัวรถ บวก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี